ธรรมบทภาค 7 มัคควรรควรรณนาเรื่อง พระเถระแก่ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภภิกษุแก่หลายรูป ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่าวนังชินทัตถะเป็นต้น พวกกุดุมพีและฆราวาสออกบวชได้ยินว่าภิกษุเหล่านั้นในเวลาเป็นฆราวาสเป็นกุดุมพีเป็นผู้มั่งคั่งมีทรัพย์มากในกรุงสาวัตถีเป็นสหายกันและกันทำบุญร่วมกันฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดาแล้วคิดว่าพวกเราเป็นคนแก่ประโยชน์อะไรด้วยการอยู่ครองเรือนของพวกเราดังนี้แล้วจึงขอบรรพชากับพระศาสดาบวชแล้วแต่เพราะความเป็นคนแก่ไม่สามารถเรียนธรรมได้จึงให้คนสร้างบรรณศาลาไว้ในที่สุดวิหารแล้วอยู่รวมกัน แม้เมื่อเที่ยวไปบิณฑบาตโดยมากก็ไปเรือนของบุตรและภรรยานั่นแหละแล้วฉัน พวกภิกษุแก่ร้องไห้รำพันถึงอุบาสิกา ในภิกษุเหล่านั้นภิกษุรูปหนึ่งมีภรรยาเก่าชื่อว่านางมัทุระปานิกา นางได้มีอุปการะแก่ภิกษุเหล่านั้นแม้ทุกรูปเพราะฉะนั้นภิกษุแม้ทุกรูปถืออาหารที่ตนได้แล้วไปนั่งฉันที่เรือนของนางนั่นแหละ ฝ่ายนางก็ถวายแกงและกับแก่ภิกษุเหล่านั้นตามที่ตนจัดไว้ นางอันอาพาธชนิดใดชนิดหนึ่งถูกต้องแล้วได้ทำกาละแล้วลำดับนั้นพระเถระแก่เหล่านั้นประชุมกันในบรรณศาลาของพระเถระผู้สหายกอดคอกันและกันร้องไห้ลำพันอยู่ว่า อุบาสิกาผู้มีรสมืออันอร่อยทำการะเสียแล้ว และอันภิกษุทั้งหลายวิ่งเข้าไปโดยรอบแล้วถามว่านี่อะไรกันท่าน จึงกล่าวว่าท่านผู้เจริญภรรยาเก่าของสหายของพวกผมทำกาละเสียแล้วนางเป็นผู้มีอุปการะแก่พวกผมเหลือเกิน บัดนี้พวกผมจักได้ผู้เห็นปานนั้นแต่ไหน พวกผมร้องไห้เพราะเหตุนี้ พระศาสดาตรัส กากชาดกแก่ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมแล้วพระศาสดาเสด็จมาแล้วตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลายพวกเธอนั่งประชุมกันด้วยเรื่องอะไรหนอในบัดนี้ เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่าด้วยเรื่องชื่อนี้ จึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายไม่ใช่แต่บัดนี้เท่านั้นแม้ในกาลก่อนเมื่อนางมัทุละปานิกานั้นเกิดในกำเนิดกาเที่ยวไปริมฝั่งสมุทรถูกลูกคลื่นสมุทรซัดเข้าไปสู่สมุทรให้ตายแล้วภิกษุเหล่านั้นเกิดเป็นการ้องไห้ร่ำไรแล้วคิดว่าพวกเราจะนำนางกานั้นไป จึงพากันวิทมหาสมุทรด้วยจะงอยปากลำบากแล้ว ทรงนำอดีตนิทานมาแล้วตรัสกากะชาดกให้พิสดารว่า ก็ ข้างของพวกเราล้าแล้วและปากซีดพวกเราจงงดเสียเถิดพวกเราวิทย์ต่อไปก็ไม่สำเร็จ เพราะห้วงน้ำใหญ่ยังเต็มอยู่อย่างเดิม แล้วตรัสเรียกภิกษุเหล่านั้นมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายพวกเธออาศัยป่าคือราคะโทสะและโมหะ จึงถึงทุกนี้ การที่พวกเธอตัดป่านั้นเสียควร พวกเธอจักเป็นผู้หมดทุกข์ได้ด้วยอาการอย่างนั้นแล้วได้ทรงภาษิตพระคาถาเหล่านี้ว่าท่านทั้งหลายจงตัดกิเลสดุจป่าอย่าตัดต้นไม้ ภัยย่อมเกิดแต่กิเลสดุจป่า ภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลายจงตัดกิเลสดุจป่าและดุจหมู่ไม้ตั้งอยู่ในป่าแล้วเป็นผู้ไม่มีกิเลสดุจป่าเถิด เพราะกิเลสดุจหมู่ไม้ตั้งอยู่ในป่าถึงมีประมาณนิดหน่อยของนรชนยังไม่ขาดในนารีทั้งหลายเพียงใดเขาเป็นเหมือนลูกโค ที่ยังดื่มน้ำนมมีใจปฏิพัทธ์ในมารดาเพียงนั้น แก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้นบทว่ามาลุกขังความว่าก็เมื่อพระศาสดาตรัสว่าท่านทั้งหลายจงตัดป่าภิกษุเหล่านั้นผู้บวชยังไม่นานความคิดในความเป็นผู้ใคร่เพื่อตัดต้นไม้จะเกิดขึ้นว่าพระศาสดาย่อมให้พวกเราถือมีดเป็นต้นตัดป่า เมื่อเป็นเช่นนั้นพระศาสดาเมื่อจะทรงห้ามภิกษุเหล่านั้นว่าเราพูดคำนั้นหมายเอาป่าคือกิเลสมีราคะเป็นต้นตั้งหาก มิได้พูดหมายเอาต้นไม้จึงตรัสว่าอย่าตัดต้นไม้ บทว่าวนโตความว่าภัยแต่สัตว์ร้ายมีสีหะเป็นต้นย่อมเกิดจากป่าตามปกติฉันใด แม้ภัยมีชาติเป็นต้นย่อมเกิดจากป่าคือกิเลสฉันนั้น ในสองบทว่าวนังวนัตถังจะ นี้พึงทราบวินิจฉัยว่าต้นไม้ใหญ่ชื่อว่าป่า ต้นไม้เล็กที่ตั้งอยู่ในป่านั้นชื่อว่าหมู่ไม้ตั้งอยู่ในป่า อีกอย่างหนึ่ง ต้นไม้ที่เกิดก่อนชื่อว่าป่า ที่เกิดต่อๆกันมาชื่อว่าหมู่ไม้ตั้งอยู่ในป่าฉันใด กิเลสใหญ่ๆอันฆ่าสัตว์ไว้ในภพชื่อว่ากิเลสดุจป่า กิเลสที่ให้ผลในปัจจุบันชื่อว่ากิเลสดุจหมู่ไม้ตั้งอยู่ในป่า อีกอย่างหนึ่ง กิเลสที่เกิดก่อนชื่อว่ากิเลสดุจป่า ที่เกิดต่อต่อมาชื่อว่ากิเลสดุจหมู่ไม้ตั้งอยู่ในป่าฉันนั้นเหมือนกัน ก็กิเลสชาติแม้ทั้งสองอย่างนั้น อันพระโยคีพึงตัดด้วยญาณที่สัมปยุตด้วยมรรคที่สี่ เพราะเหตุนั้น พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าจงตัดกิเลสดุจป่าและดุจหมู่ไม้ตั้งอยู่ในป่า สองบทว่านิพพนาโหทะ แปลว่าท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีกิเลสเถิด สองบทว่ายาวันหิวนัตโถ ความว่าหมู่ไม้ที่ตั้งอยู่ในป่าคือกิเลสนั่น ถึงมีประมาณนิดหน่อยของนรชน ยังไม่ขาดในนารีทั้งหลายเพียงใด เขาก็เป็นเหมือนลูกโค ตัวยังดื่มน้ำนม มีใจปฏิพัทธ์คือมีจิตข้องในมารดาเพียงนั้น ในการจบเทศนา พระเถระแก่เหล่านั้นตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลแล้ว เทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่บุคคลผู้ประชุมกันแล้ว ดังนี้แล เรื่องพระเถระแก่จบ